สวัสดีปีใหม่แล้วของไทยจงแค้วปวงไทย 新年快乐นะคะ เราก็เลยนี่ค่ะ ปีใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องนึกถึง คุกกี้กล่องเหล็กแดงในตำนานพวกนี้นะคะ มันเป็นเรื่องที่เราสงสัยมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าทำไมจะต้องเอาคุกกี้พวกนี้มามอบให้กันนะคะ แล้วปรากฏว่าโตมาเพิ่งรู้ว่ามันมี2ยี่ห้อ เราก็เรียกแต่ว่าคุกกี้อาร์เซนอลแต่ทางคนกรุงเทพเขาก็บอกว่าเขากินแต่ imperial แล้วก็บอกว่าเอ้ามันต่างกันยังไงวะแม้แต่รูปปกเขาเนี่ยยังดูคล้ายกันขนาดนี้ดูดิอันนี้เป็นทหารครึ่งตัวนะคะ ส่วนทาง imperial จะเป็นแบบทหารเต็มตัว เราจะมาทดสอบอันไหนมันอร่อยกว่า เราต้องมาพิสูจน์ เอาให้คนที่ปากบริสุทธิ์มากเพราะว่าไม่เคยกินมาก่อนเลยอ่ะลอง
โอเคนะ มีความเป็นแบบมีเนยอ่ะมีเนยอ่ะมีในนั้น
หอมเนยเหรอ
อืม
อ่ะงั้นลองอีกยี่ห้อดิเราอยากรู้ว่าสำหรับคนไต้หวันแล้วอันไหนมันอร่อยกว่า
หอมน้อยน้อยน้อยกว่ามันแห้งกว่ากรอบกว่า
อันนี้คืออาร์เซนอลเนาะอาร์เซนอลก็จะดูแบบหอมจังก็คือจากที่เปิดมาแล้วนะคะอาร์เซนอลก็ดูจะมีความคงตัวในการจัดพื้นที่และเรียงตัวมากกว่า มันเป็นคุกกี้จากเดนมาร์กแล้วก็สูตรแท้ๆเนี่ยมันจะต้องมีอยู่5แบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ imperial มีครบทั้ง5ก็คืออันนี้เรียกว่า Finish อันนี้เรียกว่าสปีชีส์ <laughs> นี่มุกหรือเปล่า <laughs> ต่อไปอันนี้ก็เรียกว่า Pretzel แล้วก็มีอันนี้นะคะคือ Currant แล้วก็อันสุดท้ายค่ะขวัญใจของทุกคนนี่คือเรียกว่า Vanilla Ring ก็คือเขามีเหมือนกันเลย ทีนี้เราจะต้องมาทดสอบด้วยลิ้นอันสุดเทพของเราด้วยรสนี้เลย เขาบอกว่านี่คือคุกกี้ Danish style อันนี้กินอาร์เซนอลก่อน จืดจังเหมือนตอนเด็กๆเลยเอาหวานแล้วอันนี้ดู imperial แต่เราว่าวงของอาร์เซนอลดูสวยกว่านะ มันมีกลิ่นมะพร้าวหรือเปล่า imperial มันมีกลิ่นอะไรทักอย่างแค่กินนี้ก็รู้เลยแปลว่าที่บ้านเรากินอาร์เซนอลจริงเพราะว่านี่เป็นกลิ่นที่เราไม่คุ้นเคยแปลว่าที่อุบลไม่ได้มีขายใช่ไหมเมื่อก่อนไม่รู้เราชอบอาร์เซนอลมากกว่านี้อาร์เซนอลชนะ ต้องกินทุกอันไหมอ่ะเนี่ยถ้าตอนประถมนะจับได้อันเนี้ยช่วงอยู่ประถมหนึ่งก็จะดีใจ
อืม
แต่เริ่มอยู่ประถมสี่แล้วจะเริ่มแบบเริ่มโมโหแล้วทำไมมันต้องได้นี้ทุกปีเลย สุดท้ายมันก็จะกลายเป็นกล่องเก็บเข็มกับได้อ้าวสรุปว่าเจเจอชอบไหนมากกว่านะ
เราชอบอันนี้มากกว่าในฐานะที่เป็นคนที่ลดความอ้วนเพราะว่ามันจืดๆนิดนึงไม่ค่อยมันแต่ Imperial มันจะมีกลิ่นเนยเยอะกว่า
ใช่ใช่
มันจะรู้สึกอ้วนกว่า
ใช่แล้วก็ในฐานะที่โบโบเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลดความอ้วนนะคะโบจะกินอันนี้นะคะเป็นอาหารลดความอ้วนสำหรับปีใหม่นี้ค่ะทุกคนปรบมือเฮ้
ปรบมือ
ไปดูว่ายูทูบเบอร์เขาโหวตให้อันไหนมาดูกันนะคะ มาแล้วค่ะเหยื่อรายแรกของเรานะคะน้องเจเบบี้ฟูด
เจคนสวย
สาระก็คือสวัสดีปีใหม่ค่ะอันนี้คือคุกกี้ปีใหม่ในตำนานใช่ไหมแล้วมันก็จะมีอยู่2เวอร์ชันนะที่มีทหารครึ่งตัวกับทหารเต็มตัวแล้วคราวนี้นะก็อยากจะรู้ว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาชอบกินอันไหนมากกว่ากัน
มันเกี่ยวกับคนกรุงเทพไม่คนกรุงเทพเลยเหรอ
ไม่รู้กันเราโดนทีมงานบัฟมาบอกว่าทีมงานบอกว่ากรุงเทพเขากิน imperial เราต่างจังหวัดเรากินอาร์เซนอลไงดูโบแดงแล้วไม่บอกด้วยนะว่าเป็นยี่ห้ออะไรจะให้น้องโหวตแบบไม่มี bias
แล้วล่ะ
ไล่มันหน่อย
โหแน่นมากอ่ะ
นะ
อื้อหือ
อ่ะ
เหมือนกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มันเหมือนกันขนาดนี้
ไหนไหนไหน
อ่ะน้องคิดว่ามันเป็นยังไงฮะ
เจ๊ว่าปกติจะกินอันนี้มันมีกลิ่นบางอย่างที่มันรู้ว่าเป็นอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้อร่อย
แอบดูยี่ห้อได้ไหม
ได้
แอบดูเองอยากรู้ไหม ให้รู้อย่าบอกคนดูนะ เฮ้ยก็คือเจบอกว่าเจได้กินสีเขียวแต่สีแดงอร่อยกว่าขอบพระคุณนะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะที่ออกปีใหม่ค่ะ
ใช่
พี่ว่าความรักของพี่มีค่ามากกว่าสิ่งไหนบนโลกใบนี้นะคะ
โลกหมุนด้วยเงินเหรอ
บายค่ะคือพี่มีความสงสัยมากว่าอาร์เซนอลกับ imperial เนี่ยอันไหนมันอร่อยกว่ากัน น้องแยกออกไหมคะมาดูจากอันโบแดงก่อน คือโบแดงแสลงในใจ อะไรยี่ห้อ
ทายได้ไหมมันกินต่างกันนะ
จริงเหรอ
Expert มาก
เปรียบเทียบให้หน่อยค่ะว่าอันไหนมันอร่อยกว่า
โบเขียวอ่ะ มันไม่หอมเนยอะค่ะ
เก่งแดงมากเลย
ตัวนี้จะหอมแล้วก็แบบมันจะมีกลิ่นแบบนมนม
เส้นหลอด
ซึ่งมันรู้สึกว่าอันเนี้ยอร่อยกว่าชอบอันนี้มาก
<laughs>
ชอบอันไหนคะชอบอัน
อันไหน
ถ้าโบแดง
เอ สีแดงอีก2แต้มนะคะ เย้
โบแดงโบแดงไม่บอกยี่ห้อ
ไม่รู้อ่ะ ต่างกันยังไง ว่าอันนี้หลอกทำไมหลอกถามต่างกันยังไง จริงๆหิว
นั่งฟังนานน้องอยู่
เฮ้ยมันต่างนะ
ใช่ใช่มันมีความต่างอยู่เลย
อันนี้มันจะแบบร่วนๆกว่าอันนี้แน่นกว่าคิดว่าอาร์เซนอลเหรอ
และอันนี้ก็คือ imperial
ไม่เรียก
มาแกะให้ดูแกะให้ดูเนื้อเกย์ผม ขอบคุณค่ะช่วยอวยพรปีใหม่ให้
โอ้ต้องพูดเป็นภาษาจีนว่านี่สบัด แล้วก็ติดตาม subscribe ช่องเจ๋อโบเยอะๆแล้วก็ตามมาช่อง
ใช่ใช่ค่ะ
GUZJUNGJIRAA ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เจโบเคยได้ยินว่าคนกรุงเทพอ่ะเขากินแต่ imperial แล้วคนต่างจังหวัดที่กินอาร์เซนอลอันนี้คือโบเขียวนี่โบแดง นี่โบแดงรู้สึกว่า
อันนี้ชอบที่มันมีน้ำตาลเยอะกว่าแต่ชอบรสชาติของอันนี้มากกว่าที่ว่านี่คืออาร์เซนอล
อันนี้คืออาร์เซนอลอันนี้คือ
imperial
imperial แล้วอันรสชาติไหนที่เหมือนตอนเด็กๆเคยกินทั้งสองอย่างแล้ว
ไปกินทั้งหมด
ชิมคุกกี้ในตำนานสองยี่ห้อนี้
ละ
อันชอบอันไหนมากกว่า
จริงๆคิดว่าไม่ต่างกัน
ลิ้นจระเข้นิดนึงนะ <laughs> เคยกินใช่ไหมคุกกี้ในตำนาน อันไหนเป็นรสชาติที่คุ้นเคย
ผมว่าอันนั้นอันนี้กล่องนี้
ค่ะหลังจากที่เราไปทำการสำรวจมานะคะจากการให้ยูทูบเบอร์ทั้ง100คนได้ทดลอง <laughs> เราก็พบแล้วว่าเหมือนคะแนนความนิยมจะเป็นที่น้องโบแดงโบแดงก็คือยี่ห้ออะไรคะเจเปิดกล่องของขวัญหน่อย
ท่านเป็นทหารครึ่งตัวนะคะ
อาหารครึ่งตัวก็คือ
อาเซนอลค่ะ
อาร์เซนอล ส่วนใหญ่จะบอกว่าชอบรสชาติอันนี้มากกว่าเจแยกออกไหม
แยกออกแค่ว่ามันกลิ่นไม่เหมือนกันแต่ว่าให้แยกยี่ห้อจากนี้
แล้วก็ hypothesis ที่บอกว่าคนกรุงเทพกิน imperial ก็ดูค่อนข้างจะเป็นจริงนะคะเพราะว่าจากที่น้องๆเขาบอกว่าเขากินโบเขียวกันตอนเด็กๆนะคะมันก็เป็นทหารเต็มตัวแบบนี้
เฮ้ยมัน
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขสันต์กับคุกกี้กล่องแดงเหล่านี้นะคะใครชอบยี่ห้อไหนก็มา fight กันได้ที่คอมเมนต์เลยนะคะ新年快乐ค่ะ